โอเคครับ ต่อมาครับเราก็จะมาดู เรื่องของทฤษฎีความน่าจะเป็นนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเซตอ่า มาดูความน่าจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับเซตนะครับ ลบอีกแล้ว อ่ะ เกี่ยวข้องกับเซตยังไงครับความน่าจะเป็นนี้เกี่ยวข้องกับเซตอย่างไร เกี่ยวข้องกับเซตอย่างไร อ่า สมมุติว่าเรามีเซตอันนึงรู้จักเซตอยู่เนาะทุกคนน่าจะผ่านเรื่องเซตมา บทแรกที่เราเรียนสมัยม สี่ เลยเนาะ นะ อ่าสมมุติว่าเรามีเซต A เนี่ยเซต A เป็นวงกลมอันนี้คือ universe ใช่ไหม เอกภพสัมพัทธ์ เซต A ก็คือเซตที่อยู่ข้างใน นะอยู่ข้างในคือเซต A สมาชิกทั้งหมดในเซต A แล้วก็ เซตที่ไม่ใช่เซต A เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่ไม่ใช่เซต A แต่ว่าอยู่ใน universe อยู่เขาเรียกว่าอะไร ใครจำได้ใครรู้ เซตอะไรครับ เขาเรียกว่า A complement นะก็คือ A complement complement นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น ถ้าเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นเขาจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นเขาจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะฮะ อ่าอันนี้ universe เนี่ยเขาเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์ใช่ไหม หรือความน่าจะเป็นของ sample space ความน่าจะเป็นของ sample space คืออะไรครับ เช่นโยนเหรียญบาท sample space เท่าไหร่ เหรียญบาทมีหัวกับ ก้อย ถามว่าความน่าจะเป็นของ sample space คืออะไรฮะ หารสองแล้วเนี่ย sample space ของ S คืออะไร สอง สองหารสองได้ หนึ่ง sample space คือโอกาสที่เกิดขึ้นทั้งหมดใช่ไหมก็เอาทั้งหมดมาหารด้วยทั้งหมดก็ตอบหนึ่ง งั้นความน่าจะเป็นของ sample space ก็คือหนึ่ง ความน่าจะเป็นจะต้องไม่เกินหนึ่งนะครับ ความน่าจะเป็นจะต้องไม่เกินหนึ่ง ตัวนี้เปรียบเทียบมานะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A แล้วข้างนอกเขาเรียกว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์อะไรครับ A complement ประมาณนี้ ซึ่งสองความสัมพันธ์นี้คือ ข้างในกับข้างนอกจะต้องบวกกันได้อะไร ข้างในกับข้างนอกบวกกันได้อะไรครับ A กับ A com บวกกันได้อะไร หนึ่งเสมอ ความน่าจะเป็นของ A กับความน่าจะเป็นของ A complement บวกกันต้องได้หนึ่งเสมอ เช่นสมมติว่าความน่าจะเป็นของ A เอาไปสัก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม นะครับถามว่าความน่าจะเป็นของ A complement จะตอบเท่าไหร่ครับ อ่าก็เอาหนึ่งตั้งเอา ศูนย์จุดสาม มาลบครับก็เลยได้ ศูนย์จุดเจ็ด อะไรประมาณนี้ นะนี่ก็คือสูตรนะเดี๋ยวเขียนสูตรไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับว่าความน่าจะเป็นของ A complement ก็คือเอาหนึ่งตั้งลบกับความน่าจะเป็นของ A นั่นเองครับจบ ถ้าเจอในโจทย์นะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อมาครับต่อมา เราจะเข้าสู่อันนี้คือเซตเดียวนะฮะ เซตเดียวถ้ามีสองเซตจะเป็นยังไง ถ้ามีสองเซต ก็คือมี A กับมี B อันนี้เอกภพสัมพัทธ์ข้างนอกนะครับ มีสองเซตนะฮะ A กับ B นะครับ นะ A กับ B แล้วก็ A จะมีหมายเลขอะไรครับ A หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง ส่วน B จะมีหมายเลขอะไรครับ สองกับสาม A คือเซตสมาชิกคือบริเวณที่หนึ่งกับบริเวณที่สอง ส่วน B คือสมาชิกก็คือสองกับอะไรครับกับสาม แล้วหมายเลขหนึ่งเฉยๆเขาเรียกว่าอะไร หนึ่งอย่างเดียวเขาเรียกว่าอะไร เป็นแต่ A แต่ไม่เอาอะไร เออเขาเรียกว่าอะไรครับ เอา A ไม่เอา B เขาเรียกว่า A ลบ B เอา A แต่ไม่เอา B ถ้าหมายเลขสามล่ะ ถ้าหมายเลขสามก็คืออะไรครับเอา B แต่ไม่เอาอะไร ไม่เอา A ก็ B ลบ A งั้นเขียนไว้นะครับตรงนี้ B ลบ A ตรงนี้ A ลบ B ตรงกลางล่ะครับหมายเลขสองอย่างเดียวเขาเรียกว่าอะไร A กับ B ทำอะไรกันครับ มันเกยกันก็คือมันอะไร มันซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันก็คือ intersection ถ้าซ้ำก็คือ intersection ถ้าซ้ำนะครับคือ intersection นี้เอา A ไม่เอา B อันนี้เอา B ไม่เอา A อันนี้ซ้ำ ซ้ำคือตรงนี้นะฮะ intersect อ่าเข้าใจยังเข้าใจยัง สมมติว่าใส่เลขใส่เลขสี่ไปข้างนอก A com คืออะไรครับ A complement A complement คือไม่เอาอะไร ไม่เอา A เดี๋ยวจะปิด A ไว้นะปิด A ไว้นะ A คือหมายเลขอะไร แล้วเจอหมายเลขอะไร เหลือหมายเลขสามกับหมายเลขอะไร อ่านี่คือ A com ก็คือหนึ่ง สามกับสี่ ถ้า B com จะตอบอะไรครับ B com จะไม่เอา B B com คือหมายเลข B คืออะไร สองกับสามไม่เอา B จะเหลืออะไรครับ หนึ่งกับสี่ เข้าใจยังฮะ เอาแค่นี้ให้คล่องเลย ได้ไหมครับเอาแค่นี้ให้คล่องนะครับ ตัวอย่างครับตัวอย่าง <coughs> เดี๋ยวจะมีการบ้านให้ทำนะฮะ อ่ะตัวอย่างนะ พอเข้าใจไหมตรงนี้มีใครสงสัยถามไหมครับ กระดานพูดได้ <laughs> อย่าเพิ่งลบ อันนี้ลบได้ไหม ได้อยู่นะเออก็ว่าอยู่ หาตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับเซตนะฮะก็ สมมุติว่าเรามี อ่าเรามีเซต A เอาอะไรดีล่ะ สอง สามสี่ห้าอย่างเงี้ยสมมุตินะ เซต B มีอะไรอ่ะ สี่ สี่หนึ่ง หกเจ็ดนะครับ อ่าเซต C เอาเอาแค่นี้ก็ได้ เอาสองอันก่อน อ่าจงหา โอ้ลืมอะไรไปอีกอันหนึ่งลืมลืม นะถ้า A กับ B รวมกันเขาเรียกว่าอะไร union ลืมได้ไงตัวสำคัญ แปลว่ารวม รวมทั้ง A รวมทั้ง B นะฮะซ้ำนี่ไม่นับนะ ซ้ำแค่ถ้าถ้ามีการซ้ำกันนะฮะเอาแค่อันเดียวพอ นะเลขสองซ้ำกันนะฮะก็หนึ่งสองสามนะครับ union แปลว่ารวมนะครับ หนึ่งสองสามโอเค นะ union คือรวม ตัวแรกหา A intersection A union A com อ่า เอกภพสัมพัทธ์มาด้วย เอกภพสัมพัทธ์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าอย่างเงี้ยอ่ะเอาถึงเก้ากัน A com เท่าไหร่ B com เท่าไหร่ นะมี มี A ลบ B B ลบ A ฮะ แล้วก็ A com มา union กับ B เท่าไหร่เออลองนิดนึง อะไรครับ ลืมเลขเลยนะ อ๋อมีหกด้วยเหรอโอเคหกเจ็ดนะ มีหกมีเจ็ดนะตรงนี้นะครับผมครับ อ่ะงั้นข้อนี้ตอบอะไรดีครับ A ซ้ำ B ตรงไหนครับเลขไหนซ้ำกัน A คือสอง สาม สี่ ห้า B คือสี่ หนึ่ง หก เจ็ดตอบอะไรครับใครซ้ำ เลข สี่เท่านั้นที่ซ้ำ union แปลว่า รวมรวมทั้ง A ทั้ง B เอามาหมดเลย ไล่ฮะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าหนึ่งถึงเจ็ดเนาะ ถึงเจ็ด A com ล่ะ A com แปลว่าไม่เอาอะไร ไม่เอาไม่เอาสองไม่เอาสามไม่เอาสี่ไม่เอาห้าแล้วจะเหลืออะไรครับเหลืออยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ตรงนี้ หนึ่งถึงเก้าไม่เอาตรงนี้สี่ตัวเหลือเลข หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก เจ็ดมีมีแปดด้วยเหรอ เออแปดเก้าด้วยเออนี่ครบยาวเลย เข้าใจว่า B com ล่ะ B com คือไม่เอา B เป็นหนึ่งถึงเก้ายกเว้นใครสี่หนึ่งหกเจ็ดไม่เอา หนึ่งไม่เอาละเหลือเลขสองสามได้ไหม สี่ตัดทิ้งห้า แปดแล้วก็อะไร เก้าใช่ไหมฮะ ถูกไหมถูกไหม A ลบ B ใครซ้ำกับใครซ้ำ สี่ซ้ำตัดทิ้งก่อน นะ สี่ซ้ำนะฮะเอ่อก็คือตัดส่วนซ้ำออกไปนะพูดง่ายๆครับ A ลบ B เอา A แต่ไม่เอา B นี่ A ใช่ไหมครับ ไม่เอา B ไม่เอา B ส่วนที่มันมีซ้ำกับ B ก็คือเลขสี่ตัดทิ้งกัน เหลืออะไรครับ ตัด B ทิ้งตัดเลขสี่ทิ้งเหลือสอง สาม ห้า ใช่ไหม อ่าต่อมา B ลบ A B ลบ A ก็คือ เอาแต่ B ไม่เอา A ส่วนที่มันติดกับ A คือใคร คือเลขสี่ที่ซ้ำกันตัดเลขสี่ทิ้งเหลืออะไร อ่าเหลือหนึ่งหกเจ็ดจบ ง่ายทำการบ้านได้แล้ว อ่าอันนี้ตัวหลอกมานิดนึงครับตัวหลอก รู้ A คอมยัง คือใครครับ ลอกมาเนี่ยลอกมาลอกมา หนึ่งอะไร หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็มารวมกับใครครับ รวมกับ B B คือใครครับ สี่หนึ่งหกเจ็ด รวมนะยูเนียนแปลว่ารวม ตัวไหนซ้ำเอามาแค่ตัวเดียวนะ หนึ่งมีซ้ำไหม เอามาตัวเดียวพอนะ จะไปเขียนหนึ่งหนึ่งล่ะ หนึ่งแล้วมีอะไรครับ หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้าหกเจ็ดซ้ำก็เอามาแค่ตัวเดียว เรามีเลขสี่ด้วยอ่าโผล่มาสี่ หนึ่งสี่แล้วกัน อ่าโอเค เข้าใจยังครับ ถ้าซ้ำก็ดูว่าตัวซ้ำคืออะไรนี่ยูเนียนมาก็คือรวมไม่เฉย นะน่าทำการบ้านได้หนึ่งหนึ่งข้อ <laughs> อย่าลืมมาส่งการบ้านแหละนะฮะ อ่า ทันไหมครับทันไหม มีใครสงสัยตรงนี้ไหมครับถามเลย เหลือเท่าไหร่ครับ เสียทีตัดเลยครับตัดเลย ไม่ทัน